สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านนะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆครับ อยู่ที่ทิพย์สถานปู่เทพครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะมาตามลาวข้ามโขงครับพี่น้องครับ วันนี้วันพรุ่งนี้ 4 ธันวาคม 2567ครับพี่น้องครับอยู่ที่ทิพย์สถานปู่เทพครับพี่น้องครับ ปู่เทพว่าจะจับปิงปองครับพี่น้องครับให้โชคเนาะเราไปตามไปเบิ่งกับพี่น้องครับว่าปู่เทพลำห้วยทับทันลำน้ำห้วยทับทันจะมีแนวทางอย่างไรเนี่ยครับพี่น้องครับ ตามกันมาครับพี่น้องครับ ตามมาครับ
ครับพี่น้องบ่าวสิค้าเนาะมื้อนี้ก็มาที่ตำหนักปู่เทพลำน้ำห้วยทับทันครับพี่น้องเป้าหมายมื้อนี้ก็สิมาขอโชคลาภให้กับ FC หรือพี่น้องเขาเนาะครับวิถีชาวบ้านครับพี่น้องเนาะมากันสองช่อง <laughs> สองช่องสองช่อง <laughs> ครับพี่น้องบ่ค่อยถ่องเท่าไหร่พี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับปู่ครับ ครับ
ครับ
มื้อนี้วิถีชาวบ้านและก็เบาเสียงคันก็ได้มีโอกาสมาที่ทิพย์สถานปู่เทพ เพื่อจะหาแนวทางตามเราข้ามโขงพรุ่งนี้ 2 ทุ่มครึ่งปู่มีแนวทางจะไหนนะครับผม
ครับจักหน่อยเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องข้ามโขงสป.ลาวเป็นครั้งแรกนะครับ
<laughs> แรกเมียนอยู่
ปูเป็นครั้งแรกบ่ปู
เป็นครั้งแรก แม่นเป็นครั้ง
ปูคือ
ครั้งแรก
แรก
บ่าวเส้นการกับวิถีชาวบ้านโชคดีแห้งที่กันนะ
ครับมื้อนี้ได้มีโอกาสมันห่าวในใจยังได
ครั้งแรกเลย โอ
โอ
บ่ฮู้นะ
้ยโชค
้
ครับ
ดีแห้ง
สิพาพี่น้องได้มีค่ารถมาหาปู่เทพนะครับบ่ต้องรอหวยใหญ่นะครับเฮารอเอาเลขเพื่อนบ้านเฮานี่ล่ะ
อืม ครับ ครับ
นะครับ สนับสนุนนะครับ รัฐบาลเพิ่นนำเด้อนะครับจะเรียนเลขใต้ดินได้นะครับสำหรับพี่น้องสปป.ลาวทุกท่าน ก่อนอื่นก็กราบคารวะนะครับ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนมัสการพระเดชพระคุณท่านนะครับ ทุกท่านทุกองค์
ครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่กำลังติดตามช่องวิถีชาวบ้านและบ่าวสงขานอยู่ในขณะนี้ ที่นี่ทิพย์สถานปู่เทพครับ บ้านกะทิตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ FC บ่าวสงขานและวิถีชาวบ้านนะครับกะคงสิฮู้จักปู่เทพกับแม่ครูรัตดานะครับ และพี่น้องครูบาอาจารย์ที่ให้หวยแม่นๆทางช่องบ่าวสงขานและวิถีชาวบ้านมื้อนี้เป็นมื้อฤกษ์ดีวันดีครับ มีโอกาสที่วิถีชาวบ้านและบ่าวสงขานมาติดตามถามข่าวปู่เทพเนื่องงาน
อืม ครับ
ฉลองวันเกิดปู่เทพในวันที่9 ธันวาคม 2567 นะครับเมื่อคืนฝันดีเด้ นะครับฝันว่าพระนะครับเดินทางมาจาก ขามโค้ง นะครับพระเดินทางมาขามโค้งมาประมาณ เกือบ100 องค์นะครับมาพักพำนักอยู่ตรงทิพย์สถานปู่เทพ เพื่อล่อเปิดส่งเปิดลาภเปิดบารมีกับ FC ที่จะเดินทางมาปฏิบัติธรรม นะครับมื้ออื่นพี่น้องก็จะเริ่มเดินทางมา
ครับ
ร่วมไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมรักษาศีล เนื่องในวันที่9เป็นวันเกิดปู่เทพกับปู่เทพจะได้เปิดดวงเปิดบารมี เปิดดวงมหาเศรษฐีเขาเรียกว่าเขาเสียเอิ้นว่า พระศิวลีเล็งลาภพี่น้องเคยได้ยินบ่
อืม
นะครับ
อืม
มื้อนั้นนะครับปู่เทพจะได้เปิดให้ แล้วก็จะได้ครอบคู่นะครับไผถือของ กับไผนอนบ่หลับไผมีไฟมีปานมีอาถรรพ์ในตนโต นะครับทำมาค้าบ่ขึ้นโดนโกงนะครับหรือว่าผัวไปมีเมียน้อยผัวเจ้าชู้จังซี่หรือว่าเมียมักมีกิ๊กนะครับอยากสิมัดใจอยากจะได้ของดีนะครับก็มารวมเปิดดวงเปิดบารมีกับปู่เทพสำหรับพี่น้องที่นะครับขายที่บ่ได้ นะครับขายของบ่ดีนะครับมา ปู่เทพสิเปิดดวงเศรษฐี บารมีพระศิวลีเล็งลาภ โดยพระคาถานะครับคนมีนามทั้งห้านะครับโดยพระคาถา นะครับนกแก่นแก้วหนึ่งในตำรับของอีสานใต้ตรงนี้นะครับ สำหรับพี่น้องที่สิเดินทางมานะครับสิเดินทางมากะ ตั้งพิกัดนะครับจับ GPS มานะครับ มาก่อน9 โมงเช้านะครับเดินวันที่9ให้มาถึงก่อน9 โมงหลังจากนั้นจะเป็นพิธี เปิดดวงเปิดดวงเศรษฐีนะครับบารมีพระศิวลีเล็งลาภกัน นะครับพี่น้องกะ ถ้าแม่นไผมาก่อนเตรียมเต็นท์มานำเด้อกันมันหนาวนะครับ
ครับ
เตรียมเต็นท์มากางนอนโหลดนะครับเขามีอาหารให้กินฟรีครับ โรงทานก็มีนะครับมารวมปฏิบัติธรรม บางครั้งพี่น้องอาจสิ ทำแท้งมา หรือว่าเฮ็ดหยังสิ่งบ่ดีมาเฮาได้ไหว้พระได้รักษาศีลสักมื้อหนึ่งนะครับปู่เทพสิพาเฮ็ดดอกครับพาขอขมากรรม พาหยาดน้ำให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้ลูกให้เต้าเฮา สำหรับผู้ที่ลูกตายสำหรับผู้ที่สามีตายคนรักนะครับจากไป นะครับโดนคุณไสยเขานะครับโดนกระทำย่ำยีจากสิ่งไม่ดีหลายๆอย่างพี่น้องกะเข้ามาหาปู่เทพ ครับ สาธุเด้อ องค์ท้าววิรูปักโข พญานาคทั้งสี่ตระกูล มื้อนี้ข้าพเจ้าขอเลขลาวเพื่อนบ้านนะครับ ให้กับ FC บ่าวสิงคานและวิถีชาวบ้าน ผัดหาเพิ่นได้คารถนะครับ ผัดหาเพิ่นได้คารถเดินทางมาหาปู่เทพในวันที่9พี่น้องท่านใดที่กำลังเบิ่งคลิปอยู่ในขณะนี้ กดแชร์กดไลค์แชร์ออกไปไล่ออกไปเลยนะครับ ผัดหาเลขงวดนี้ปู่
ล้วงแล้วครับพี่น้องครับโอ้ล้วงแล้ว
ครับผัดหาปู่เพิ่นให้นะครับแลนใส่มือผมโหลดปู่เอ้ย
ตัวใดตัวใดก็จับ
ครับ
เน้นเด้อ
ห้า
ห้าครับพี่น้องครับห้าเต็มเต็มแล้วครับพี่น้องห้า
พี่น้องเบิ่ง
ตัวแรกครับพี่น้องครับตัวแรก
ห้า
ห้า
แล้วผมสิทิ้งลงไปอีกเอาจากโตสามโตเนาะ
สามตัวแล้วก็สองตัว
สามตัว
ครับอย่าแลนหนีเด้อแลนเข้ามือเด้อ
ตัวไหนเนาะ
7
7
นะครับ
เจ็ด
5 7
57ครับพี่น้อง
งามบ่
งามครับ
57ได้แล้ว57
เป็นเลขเพื่อนบ้านเด้พี่น้อง
แม่นครับ
บ่สนับสนุนให้เล่นรัฐบาลไทยไดไทยมือหลังปู่เทพสิได้ให้
ครับ
มื้อนี้ให้ลาวก่อนเอาละนะ
ตัวที่สามครับพี่น้องครับ
แวบ
สาม
สาม
ติดสามอีกแล้ว
สามครับพี่น้องครับ
5
7
7 3ฉะนั้นพี่น้อง
3
573
ที่ข้ามโขงอยู่มื้ออื่น
5
ครับ
มันเป็นวันที่4เนาะ
7 3
แม่นครับ
ครับ573 เป็นเลขที่งามแฮงได้พี่น้อง
573
ครับพี่น้อง
ครับ
เอาอีกอยู่บ่
เอาอีกเป็นสองตัวครับ
เอาอีก 2 โตเลข
เอาสองตัวนะ
สองตัว
ลายบ่
แม่นครับ
ฉะนั้นพี่น้องก็ตัดเอาเองเด้อ
ตัดเอาเองครับ
ครับ
หลีกเข้ามือเลยครับพี่น้องครับ
เอา2โตเลย
สองตัวเลยเอา
สองตัวนะครับสาม
สามอีกแล้ว จะรอดไหมสามนี่
สาม สาม
สาม 39โอ้โห
39โอ้ 39
39 39 93
บอนี้ไม่ใส่เลยพี่น้องเอ้ย
อยู่
ครับ
อยู่ที่เก่าเนาะ
สาธุสาธุ
ขอบคุณดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณที่อยู่ตรงนี้นะครับหากแมนบุญกุศลของพี่น้อง FC บาวสิงคานหรือวิถีชาวบ้านมี
ครับ
นะครับพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้มีขอให้พี่น้องลงทุนก็ขอให้ได้กำไร
ครับ
ก็ขอให้เทวดาจงเอื้ออำนวย
ครับ
ครับแบ่งเบาภาระหนี้สินให้กับพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน
ครับ คิดเดี๋ยวยัง
ได้เฮงๆแล้วร่ำรวยๆครับ
ให้ปูแล้วถือ
เดี๋ยวเห็นตัวเล่าในตัวนี้ไงในหัวมันตัวมัน
<laughs>
เอามาได้แล้วเรียบร้อย
พี่น้อง เบิ่งนะครับ
โอ้งามมากเลยครับพี่น้องครับ
573 39
573แล้วก็ 39ครับพี่น้องครับ ปู่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ชอบทั้งหมดเลย
ชอบทั้งหมดเลยเนาะ
แมน
โอ้ยังไงขอให้ออกขอให้เฮงบางๆ3ตัว2ตัวบนล่างเนาะ
ตัดเอาเด้อพี่น้อง
สาธุ
ครับ
สาธุครับ
สาธุสาธุตัดเอาเด้อพี่น้องตัดเอาเด้อ
สาธุสาธุ